Wow.
ครับ สวัสดีครับวันนี้ G diving พามามุงน้ำยิงปลาครับ วันนี้มากัน4คน นี่ไอ้คุณฮันเตอร์ แล้วก็อีทเดวิ่ง แต่งตัวอยู่ครับแล้วก็ไอ้พานเดวิ่ง
ยอดครับ
วันนี้ มี FC ห้ามว่าวิธี เล็งปืนเล็งซะดิ ผม ให้ผ่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้ครับ
ครับสำหรับ ปืนจำพวกนี้จะเป็นระบบ pneumatic ครับแรง recoil จะค่อนข้างเยอะครับต่างจาก ฉมวกยิงปลาที่แบบยางนะครับเวลาเล็งก็เราจะเล็ง ตรงใต้ท้องของปลานะครับเวลาจะยิงเราจะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับเราจะยืดแขนให้ตรงครับเวลายิงแล้วก็เราจะเล็งเผื่อตรงนี้ครับตรงสันฉลามตรงนี้ครับ ยิงตรงให้ครั้งแรกก็จะยิง เผื่อไว้ประมาณ ใต้ท้องของปลาครับเพราะปืนพวกนี้จะแรงมากครับท่านผู้ชมโอเคครับเรา ไปหัดไปลองใช้ยิงดูครับแรกๆก็อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับพอเราเล็งเข้ามือแล้ว เราจะไม่ได้ทำการเล็งครับต่อไปนี้เราก็จะยิงตาม สัญชาตญาณครับท่านผู้ชม <laughs> ยิงแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงเลยครับโอเคครับก็มีแค่นี้ครับ สำหรับการ เล็งปลาเล็งยิงปลาของปืนฉมวกแบบลมครับ ลองใช้กันดูครับ
ครับ
อันนอกรถลูกกูไปใส่นอกบัดเนี่ย
ฮอนแล้วครับ ลุยกันเลยครับ G diving ครับ เดี๋ยวครับ